นี่นะฮะกับความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะฮะกับ Line Thailand People Choice Award สองพันยี่สิบ การได้อยู่ตรงนี้ แล้วได้ยินเสียงแบบนี้แบบแทบจะ สามร้อยหกสิบ องศาชั้นนี้ไปยังชั้นรางวัลถัดไปครับ กับ Line Sticker ซึ่งมีทั้งหมด แปด รางวัลด้วยกันทุกคน จะมีประเภทไหน Line Sticker นะครับมี New Star Most Downloaded Creator Sticker ครับ Best Solo Artist และ Best Drama ครับ รวมถึง People's Choice Most Downloaded Official Stickers Artist of the Year และ Best Couple นั่นเองฮะ เอาละครับทุกคนไม่รอช้าต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับรางวัลแรกของ Line Sticker ครับ รางวัลแรก
ครับก็ขอขอบคุณบริษัท
แลนด์นะครับที่เปิดโอกาสให้ ทำ Creator Sticker นะครับให้พวกเราได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับที่ให้การ สนับสนุนด้วยดีมาโดยตลอดครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณกิติด้วยนะครับ และขอแสดงความยินดี เมื่อกี้เป็นคุณเคเจคิมนะฮะที่ขึ้นมารับรางวัลแทนนะฮะเนื่องด้วยสถานการณ์ที่เราทราบกันอยู่นะฮะเราศิลปินไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีข้อความดีๆ ส่งมาจากเหล่าศิลปิน ไหนเหล่า ขอแสดงความยินดีกับ สติกเกอร์ It's Always Sunny ครับ ผู้ออกแบบนาดาว และ ผู้ที่ได้รับรางวัล Best Couple ขอแสดงความยินดีกับ สติกเกอร์ไบรท์วินครับผู้ออกแบบ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะฮะเรียนเชิญขึ้นรับรางวัลเลยนะครับคุณไบรท์วชิรวิทย์และคุณวินเมธวี โอ้โห โดยค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบไปแล้วแต่ทุกคนดูถึงบรรยากาศตอนนี้สิครับอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆนะฮะ กระแสนี่ไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวครับ ไม่ได้แค่อยู่ที่ไทยนะฮะแต่มีแฟนมีตโกอินเตอร์ต่างประเทศมากมายครับ และแน่นอนนะฮะกับล่าสุดสติกเกอร์ของทั้งคู่นะฮะที่ปล่อยออกมาเมื่อปีที่แล้วครับกับ Big Sticker ครับไบร์ทวินฟินได้ทุกแชทนะฮะก็สร้างปรากฏการณ์ยอดดาวน์โหลดท่วมท้นครับ อยู่เต็มมือถือใช้อยู่เป็นประจำเลยนะครับ เรียนเชิญ
ครับผมก็ ครับผมก็ขอบคุณ Line Thailand ด้วยนะครับที่ให้เราได้มา ร่วม ทำสติกเกอร์กับ Line นะครับแล้วขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกดาวน์โหลดนะครับที่ดาวน์โหลดสติกเกอร์ของพวกเราพวกเราก็ คิดว่าแฟนๆน่าจะชอบยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนกันครับ ขอบคุณ Line Thailand ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านจริงๆครับ ที่ดาวน์โหลดสติกเกอร์พวกเราครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆนะครับและขอเสียงกรี๊ดดังๆนะครับให้กับคู่ซี้แห่งปีเลยนะครับไบร์ทวินนะครับกับรางวัล Best Couple ครับเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีเลยนะครับเพื่อถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารคนสำคัญนะครับโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณนรสิทธิ์สิทธิเวชวิจิตรครับ Chief Commercial Officer Line ประเทศไทย
เมทวิน ภาษาไทยเขียนว่าเมทวิน เขียนว่าวิน แต่ตัวไอเป็นแครอท แปลว่าวินคือกระต่าย